อันนี้คือสี่เหลี่ยมที่มันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมคะค่ะส่วนไออันที่สี่เหลี่ยมอันที่สามอันเนี้ยเราไม่ได้ใส่ pattern แต่ว่าข้างใน มันถ้าเกิดอันนี้คือหมายถึงว่ามันวางอยู่ข้างบนมันก็เลยไม่เห็น pattern ตรงนี้ใช่ป่ะคะ
ไม่ใช่ครับ ความหมายคือ มันไม่มีอะไรอยู่ในตัวของมัน ไม่มี pattern อยู่ในตัวของมัน ความหมายเป็นแบบนั้น
อ๋อไม่มี pattern
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นก็คืออันนี้คือรูปแบบที่ แต่ถ้าเราใส่ hatch เข้าไปมันก็จะมี pattern อยู่ในตัวของมันแค่นั้นเอง
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับนี่คือรูปแบบนะโอเคทีนี้
ค่ะ
hash มาดู hash บ้าง การใส่ pattern นะครับ ในส่วนของการใส่ pattern เนี่ย ใน AutoCAD แบ่งออกเป็น 2 ระบบ ทำไมต้องใช้คำว่า 2 ระบบ คือ ถ้างานตัวนี้นะครับ มันไปอยู่ในส่วนของงาน เครื่องกลเนี่ย หน่วยมันเป็นมิล หน่วยเป็นมิลไม่ต้องไปซีเรียสมากมายนะครับ สามารถวางได้เลย แต่ถ้างานหน่วยเป็นเมตร
ค่ะ
หรืองานโยธาสถาปัตย์งานออกแบบบ้านทั่วไป จะต้องไปดูในเรื่องของสเกลที่แสดงผล เรามาดูกันก่อน ผมจะให้ test ทั้ง 2 ตัวนะครับ ให้ test ทั้ง 2 ตัวดูแบบนี้นะครับ ดูนิดนึงนะฮะ อันนี้ผมมีตัวอย่างงานอยู่ตรงนี้ อันนี้คืองานหน่วยเป็นเมตรนะฮะ
ค่ะ
ถัดมานะครับ อันนี้คืองานตัวอย่างงานหน่วยเป็นมิล ดูที่ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ผมจะให้ลองใส่ hatch hatch จะใส่ได้เฉพาะเส้นแบบปิด คือไม่ใช่อยู่ดีๆเราเอาไปวางที่เส้นอื่นแล้วมันจะ
ค่ะ
hatch ให้ไม่ได้ เครื่องจะ error ด้วยซ้ำนะครับ เส้นต้องเป็นแบบปิด
ค่ะ
อย่างเช่นเส้นเป็นแบบปิดนี้ ปิดแบบ polyline หรือแบบลายก็ได้นะครับ
ค่ะ
hatch จริงๆ อยู่ตรงหัวข้อนี้นะครับ draw นะครับ แล้วมันก็จะมีหัวข้อตรงจุดคำว่า hatch คือตรงนี้
ค่ะ
gradient กับ hatch อยู่ใกล้ๆกัน gradient กับ hatch อยู่ใกล้ๆกัน เราไปดูคีย์ลัดเลย พิมพ์ตัว h นะครับ enter โอเค มันจะขึ้นลายตรงนี้มาก่อน ผมอธิบายตรงนี้นิดนึง ในฝั่งของ Windows เนี่ย มันจะมีการจัดการในเรื่องของ hash อาจจะดีกว่านะ อาจจะดีกว่า ลองดูตรงนี้นิดนึง มันจะมีเรื่องของ hatch ที่เป็นโชว์รูปแบบของเขาอยู่ตรงนี้ นะครับโชว์รูปแบบของเขาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้ไอโชว์รูปแบบของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ มันก็ขึ้นอยู่ว่าเฮ้ยเรา จะดูสไตล์ไหนอะเอาง่ายๆ คุณจะดูสไตล์ไหน ผมมีสไตล์ให้คุณเลือกนี่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีโน่นนี่นั่นเข้ามานะครับ หรือกดที่ตรงนี้ไปโชว์ ISO มีลายอะไรบ้าง ดูหน่อยอย่างนี้นะครับ ไปกดที่ ANSI ANSI นี่เป็นลาย standard ที่เรานิยมใช้งานกัน มันจะมีตั้งแต่ ANSI 31 ANSI 37 ฝั่ง Mac คนละอย่างกับ
ค่ะ
Windows นะครับ ไม่ต้องไปจำฝั่ง Windows นี่ไปอีกมิติหนึ่งเลย นะครับแต่ฝั่ง
ค่ะ
Mac ก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะ อันนี้ก็เริ่มดูแบบนี้ก่อน Show All เลือกตามหัวข้อนะครับ อันนี้เป็นการเอา เราเรียกว่า hash อะไรก็ช่างที่เราเอาเข้ามาในเครื่องที่มันไม่ได้รองรับกับระบบของ
ค่ะ
Autodesk มันจะโชว์ที่หัวข้อนี้ นะครับ test ทีละตัวก่อนนะ
ค่ะ
ผมจะไปที่ ANSI ก่อน ผมเลือกใช้ ANSI 31 ผมก็กดที่ตรงนี้ปังนะครับกดที่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเรากดไปที่ตรงนี้ จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้ถูกเลือกแล้วนะ
ค่ะ
พอผมจะเลื่อนเมาส์มาใส่เขา ผมจะเลื่อนเมาส์มาที่ตัวนี้นะครับ ผมเลื่อนเมาส์ที่ตรงนี้ปังนะครับ ผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จะสังเกตเห็นว่ามันรับข้อมูลตัวนี้ก็คือเป็นลายตามที่ผมวางเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นลายตามที่ผมวางจากนั้นผมกด
ค่ะ
enter หนึ่งครั้งปัง โปรแกรมจะทำการวางตัวนี้
ค่ะ
แต่ถ้าผมคลิกกลับไปที่ hatch ใหม่ ปัง
ค่ะ
โปรแกรมจะดึงเอาฟังก์ชันตัวนี้กลับมาใหม่ ผมเน้นตรงนี้นิดนึง ไอเนี้ยคือหัวข้อ pattern scale hatch pattern scale ก็คือ scale การแสดงผล ถ้าสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็น 2 ขนาดของช่องมันจะขยายใหญ่
อ๋อ
เห็นไหมฮะ ขนาดของช่องจะขยายใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกในส่วนของตัวนี้ มันมีในเรื่องของช่องตัวนี้ color คุณจะเลือกใช้สีอะไร
ค่ะ
สีมีอยู่ตรงนี้
สีของ pattern เหรอคะ
สีที่โชว์ แต่ว่าถ้าเป็น select color คือขอเข้าไปจำกัด ขอเข้าไปเลือกสีแบบไอห้องหลักนะ ก็จะเป็น
ค่ะ
ห้องนี้ แต่แนะนำว่าตระกูลสีที่เราเลือกใช้นะฮะใน AutoCAD ที่มัน success ที่สุดก็คือในเรื่องของ edit color ผมเลือกสีเขียวสมมุตินะ
ค่ะ
ผมเลือกสีเขียวกดโอเคไปนะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็นสีเขียวเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ถ้าผมคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ใหม่ปัง มันมีไอช่องอยู่ตรงนี้อยู่ช่องหนึ่งไอ้ background เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เราไม่เอา background อยู่แล้วเพราะมันหนึ่งมันจะทำให้เครื่องหนักนะครับ ก็คือปล่อยเป็นโปร่งๆไปอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถัดมาในเรื่องขององศา อันนี้ถ้าเป็นงาน advance เนี่ยคุณไปใส่ลายกระเบื้องนะครับ โชว์ลายกระเบื้อง กระเบื้องลอนคู่ กระเบื้องลอนอะไรก็แล้ว แต่ในทิศทางงานหลังคาองศาจะเข้ามาเกี่ยวข้องแหละนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เหลืออันนี้เอาตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้นะครับอ่ะลอง test ดูนะครับ คราวนี้ลองวางตัวอื่นๆลงในนี้ พิมพ์ครับ ลองพิมพ์ h นะฮะ enter เลือกลายก่อน เลือกลายก่อน เลือกลายครับ เลือกลายนิดนึงลองดูนะครับ เลือกลายก่อน ไปกดตรงนี้นะครับ เราลองเลือกลายใหม่ ANSI 37 ก็ได้ ลายข้าวหลามตัดก็ได้ ครับผม ปิดต่อไปครับ โอเค
แล้วก็เลือก
นะครับ คลิกตรงกึ่งกลางคลิกตรงช่องว่าง
object
คลิกเลย
อ๋อต้องคลิกตรงพื้นที่ในที่เราจะ
ถูกต้อง ครับ มันก็จะไปโฟกัสว่าพื้นที่ไหนที่คุณเลือกไว้ถ้าคุณโอเค คุณก็ enter ไปเลย หรือถ้าจะคลิกอื่นก่อนก็ค่อยว่ากันนะครับ ถ้าจะวางจุดอื่น
อ๋ออ๋ออันนี้คือลองให้
ครับผม enter ไปได้เลยครับ ลอง enter ไปก่อนนะครับ ลักษณะการเลือกแบบนี้โปรแกรมมันกำหนดมาก็คือรูปแบบการเลือกเนี่ยมันเป็นการเลือกแบบการกำหนดรูปแบบนะฮะ การกำหนดรูปแบบเนี่ยในส่วนของฝั่ง ในส่วนของฝั่งMac เนี่ยจะคนละอย่างกับ Windows นะ Windows เองจะมีลักษณะของการตั้งค่า มันเป็นลักษณะของการตั้งค่าว่ารูปแบบการตั้งค่าเนี่ยในการเลือกเนี่ยคุณเลือกแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยนะฮะ แต่โดยปกติเนี่ยในฝั่งของMac จะมีขีดจำกัดนิดนึง เมื่อกี้เราเห็นว่าเราวางตรงนี้ไป พอเราวางตรงนี้มันไปเคลียร์ตรงนี้ออกแล้วก็ไปวางตรงนี้ใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่ะลองทีนี้ลอง test ใหม่ลอง test ใหม่นะครับ พิมพ์ hash ใหม่ ครับผมลองคลิก จุดที่เราอยากจะวาง enter ครับ enter ไปเลย แล้วก็ space bar แล้วก็ไปวางจุดใหม่ enter ครับ นั่นนะครับ คือการวางซ้อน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 กันไปนะครับ
อ๋อต้อง spacebar enter ไปเรื่อยๆอ๋อโอเค
ใช่ครับ กรณีการทำแบบนี้กรณีการทำแบบนี้ทำให้เป็นการวาง hash เสร็จก็คือจบกระบวนการตรงนั้น แล้วก็ไปวาง hash ถัดไปต่อได้ แต่ถ้าเราไปวางในรูปแบบที่ไม่ได้เป็นตัวที่เขากำหนดไว้สมมุตินะครับอ่ะครับเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่เขากำหนดไว้
ค่ะ
มันจะไปเกี่ยวข้องกับโหมดแสดงผล มันจะมีโหมดแสดงผลพวกอื่น ๆอีกนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการตั้งค่านะ มันจะเป็นลักษณะของการตั้งค่าว่า hash ที่คุณตั้งค่าเนี่ย คุณจะให้มันกระโดดไปในทิศทางไหน อย่างเช่นอาจจะคลิกลงจุดตรงจุดใดจุดหนึ่งอะไรเงี้ย เมื่อเราคลิกที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการกำหนดว่าให้ตรงนั้นเนี่ยกลายเป็น hash นะ แต่ไอกรอบรอบนอกไม่ต้องใส่ hash มันมีแบบนี้ด้วยนะครับ มันมีแบบนี้ด้วย แต่ฝั่งของ Mac เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันไม่ได้ทำเป็นรายละเอียดตรงนี้เข้ามา แต่ฝั่ง Windows มีนะ ฝั่ง Windows จะมีรายละเอียดพวกนี้เข้ามา
ค่ะ
หรือเลือก boundary เลือกเส้นเนี่ยฮะ เป็นแบบการเลือกเส้นเนี่ยฮะเห็นไหมฮะพอผมกดเลือกรอบนอก มันก็กลายเป็นปิด อาจจะไปปิดอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะเนี่ยฮะมันมีฟังก์ชันพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้น
อืม
วิธีการเลือกง่ายที่สุดเราจะเลือกใช้เป็นลักษณะของ pick point pick point คือกดปังไปแล้วก็กด enter ไปนะครับ สมมติว่าเลือกขึ้นมากด
ค่ะ
enter ไปเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ space bar กดตรงนี้ enter ไปเงี้ยมันก็จะเลือกไป
ค่ะ
ยาวๆแบบนี้นะครับสรุป hash นะครับตัว h enter นะตัว h enter ก็จะได้คำสั่งนี้ขึ้นมา แต่ลักษณะการเลือกเราต้องเลือกลวดลายก่อนนะครับ แล้วก็สามารถกำหนดเป็นรูปแบบได้ ทีนี้มาดูฝั่งลองดูได้ครับลองดูได้ครับ
ค่ะ อันนี้คือสี่เหลี่ยมที่มันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สี่เหลี่ยมที่มันซ้อนกันอยู่
ค่ะส่วนไออันที่สี่เหลี่ยมอันที่สามอันเนี้ยเราไม่ได้ใส่ pattern
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่เราสามารถใส่มันได้นะ ลองใส่ดูก็ได้ครับ
ค่ะแต่ว่าข้างใน มันถ้าเกิดอันนี้คือหมายถึงว่ามันวางอยู่ข้างบนมันก็เลยไม่เห็น pattern ตรงนี้ใช่ป่ะคะ
ไม่ใช่ครับ ความหมายคือ มันไม่มีอะไรอยู่ในตัวของมัน ไม่มี pattern อยู่ในตัวของมัน ความหมายเป็นแบบนั้น
อ๋อไม่มี pattern
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นก็คืออันนี้คือรูปแบบที่ แต่ถ้าเราใส่ hatch เข้าไปมันก็จะมี pattern อยู่ในตัวของมันแค่นั้นเอง
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับ นี่คือรูปแบบนะ โอเค ทีนี้เรามาดูฝั่งของ
ค่ะ
งาน สายงานโยธาสถาปัตย์บ้าง
ค่ะ
ผมขยายงานตัวนี้ขึ้นมานะครับ ดูตรงนี้นิดนึง นี่คือรูปแบบนะครับ นี่คือรูปแบบที่มีการดีไซน์ออกมา สมมุติว่าผมอยากจะวางลายอิฐอยู่ตรงช่องนี้ วางลายอิฐอยู่ตรงช่องนี้นะเรามา
ค่ะ
test กันนะครับ ก็พิมพ์เลย enter ครับ hash enter เลือกตรงมันจะมีหัวข้อให้เลือกอยู่ไปเลือกตรง ลองเลื่อนลงมานิดนึงครับ ไม่ใช่ ANSI ฮะ อันนี้ ANSI จะไม่มี ลองไปดูที่ show all ก็ได้ครับ show all ลองเลื่อนลงมาครับ show all ส่วนใหญ่จะเป็นตระกูล
อันนี้
ข้างล่างผมจะใช้ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น
อืม
RB นั่นแหละ AR นั่นแหละ เลือกเลยครับ คลิกเลย โอเคนะครับ ปิดออกไปครับ ปิดช่องออกไปก่อน โอเค ทีนี้ดูนะครับ สเกลเนี่ยคนละอย่างกันนะ ถ้าเราเลื่อนเมาส์มานะครับ
ค่ะ
ถ้าเราคลิกปุ๊บ มันจะ error มันจะขึ้นเลอะไปแบบนี้ทันที
ค่ะ
enter ไปครับ ลอง enter ไปก่อน โอเค เนื่องจากว่ามันคนละสเกล แต่ถ้าผมคลิกเข้าไปที่ line hash ใหม่ ผมลองปรับนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองใส่จุด01 สมมุตินะ กด enter ไป
ค่ะ
ระบบของตัวนี้มันจะไปตั้งค่าใหม่ มันจะไปตั้งค่าใหม่ ทีนี้ลองคลิก ผม delete ตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ลอง delete ครับ delete ทิ้งไปเลย delete hash ออกไปครับ กด delete ได้เลยครับ โอเค
ค่ะ
นะครับ hash ใหม่ครับ ครับผม เลือกนะครับ อันนี้ใส่ตรงนี้ก่อนนะ จุด01 01 enter ครับ ลองมาวางครับ กดวางครับ จะเห็นว่ามันมีลายบางๆ ใหญ่ ๆ ขึ้นมา อันนี้มันยังใหญ่อยู่
ค่ะ
มันยังใหญ่อยู่ใช่ไหม ลองใส่เข้าไปใหม่นะครับ
ค่ะ
เป็นจุด001 test นะครับ โทษที โทษที โอเค ลอง enter enter มันจะมีรูปแบบโผล่ขึ้นมาที่ประมาณนี้
ค่ะ
นะ มันจะมีรูปแบบโผล่ขึ้นมาที่ประมาณนี้
ค่ะ
ลอง enter หนึ่งครั้งครับ โอเค นี่คือรูปแบบที่มันโผล่ขึ้นมา ทีนี้ในส่วนของการวางลาย hatch นะครับ ในส่วนของการวางลาย hatch เนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันออกไปตามหน้างาน ผมย้อนนิดนึงนะ สมมุติว่าผมลบลาย hatch ออกไปนะครับ อันนี้เราทราบนะครับ จุด001 นะ ทีนี้ผมเอา
ค่ะ
คือถ้ามันมีเส้นแบบปิด test นะครับเราเรียกว่าเป็นเส้นแบบปิด สมมุติว่าผมเลือกใช้สี่เหลี่ยมแบบนี้ อันนี้คือสี่เหลี่ยมนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ hatch ใหม่ครับลองใส่
ค่ะ
hatch ใหม่ครับ enter โอเค ไปเลือก line hatch คลิกตรงนี้ฮะใช่ครับคลิกตรงช่องว่างครับผมอันนี้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วคลิกได้เลยใช่ครับลอง
อันนี้ใช่ไหมคะ
test นะครับ enter ครับ มันจะไม่เลอะเข้าไปในช่องนั้น
ค่ะ
ดังนั้นลักษณะการเขียนชิ้นงานเพื่อไม่ให้ตัว hatch เลอะเข้าไปคุณต้องสร้างเส้นปิดให้เขา
เส้นปิดตัวนี้ใช่ไหมคะ
มันแล้ว ใช่ครับเส้นที่มันเป็นเส้นปิดเราเรียกว่าเป็นเส้นที่ hatch จะประเมินผลแล้วมันเข้ามันถ้ามันเจอเส้นปิดมันจะไม่เข้าไปทันทีดังนั้นบล็อกงานบางบล็อกบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะผมใส่บล็อกงานตัวนี้เข้าไปทำไมมันเส้น hatch ยังเลอะอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นหมายถึงว่าต้องไปตรวจสอบว่าเส้นนั้นมันปิด
ค่ะ ต้องปิด
ปิดไหมแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้ามันเส้นแบบไม่ได้ปิดหรือเป็นเส้นแบบบล็อกงานบางอย่างก็อาจจะเป็นไปได้ที่
ค่ะ ค่ะ
ตัว hatch มันเลอะเข้าไป นะครับ hatch มันเลอะเข้าไปประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมอันนี้จะลายจะใหญ่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้สามารถแก้ไขทีหลังได้ใช่ไหม
ได้ครับแก้ไขที่หลังได้
อืม
อย่าลืมงานสถาปัตย์เนี่ยหน่วยมันจะต่างจากตัวนี้คือมิลกับเมตรคิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆนะครับ
อ๋อ ค่ะแล้วถ้าเกิดเราใส่ hash ก่อนแล้วเราค่อยสร้างอันเนี้ยมันก็จะไม่เข้าไปใช่ป่ะคะ
ถ้าใส่ hatch ก่อนแล้วสร้างยังไงก็เข้าไปยกเว้นใช้เป็นฟังก์ชันเข้ามาช่วยเช่นฟังก์ชัน
อ๋อ
whip out มันจะมีฟังก์ชัน whip out ที่ซ่อนเส้นบดบังที่อยู่หลังชิ้นงาน จะคนละอย่างกันจะคนละคำสั่งกันนะครับแต่ส่วนใหญ่เราควรสร้างเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
block out อ่ะ เส้นสร้างเส้นก่อนแล้วค่อยใส่
แล้วค่อยใส่ pattern
hatch เข้าไปนะครับโปรแกรมก็จะไม่เลอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับโปรแกรมก็จะไม่เลอะ
ค่ะ
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะดูหัวข้อถัดไปนะ